สวัสดีครับ วันนี้ผมบูรักเกอร์ ผมจะมาสอน การ <laughs> ผมจะมาสอนและ ตุ้ยก็ ผมจะมาสอนนั่นวิธีลง Sony Vegas แล้วก็วิธีโหลดนะฮะ เดี๋ยวผมจะส่งลิงก์แมงเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ข้างล่างนะเนี่ย แล้วก็ผมขอเข้าอินเทอร์เน็ตก่อน โอเค แล้วก็ copy เข้าไป แล้วก็วาง โอเค นี่ก็จะขึ้นหน้ามาอย่างนี้ แต่ว่า โปรแกรมผมโหลดมาแล้ว อย่างที่เขาบอกนะฮะว่าไอ้โปรเนี้ยสำหรับโดยเฉพาะคอมที่สเปคไม่ค่อยสูง โปรเนี้ยถือว่าเป็นโปรที่เสถียรสุดแล้ว ก็ แล้วก็โหลดมานะฮะ คลิกดาวน์โหลดตรงนี้ แต่ว่าผมโหลดมาแล้ว ให้มันก็จะเป็นไฟล์ชื่อมั่วๆฮะ ให้เราเปลี่ยนชื่อมันซะ โอ้ย แล้วเนี่ย Sony Vegas Pro 10 เย่ก็จะเป็นอย่างนี้ แต่ติดที่ว่าผมมีอยู่แล้วนี่แหละ กลัวโปรแกรมมันค้าง เพราะว่าผมมีโปรแกรมอยู่แล้ว แล้วถ้าเกิดผมติดตั้งก็จะซ้ำตัวเดิม มันก็จะไม่ให้ใส่ keygen ดังนั้นผมก็เลยจะ ขอ ให้พวกคุณฟังผมดีๆนะ เพราะว่าผมคงจะไม่ได้ติดตั้งโปรแกรมหรอก สมมุติว่าเราเข้าไป นี้ ติดตั้ง อะไรวะเนี่ย อันนี้ก็จะสอนวิธีลงนะฮะ ก็ นี่ให้เราติดตั้ง ก็ให้เราติดตั้งนะฮะ แล้วก็ เน็ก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 ไปเรื่อยแหละ โอ้ย เป็นหวัด ก็ เมื่อเราติดตั้งเสร็จแล้ว มันก็จะเป็นหน้าตาแบบ ไม่ใช่หน้าตาดิ มันก็จะเป็นแบบประมาณเนี้ย ช่องสี่เหลี่ยมประมาณเนี้ย เนี่ยที่ผมถือไปอยู่เนี่ย เนี่ยประมาณเนี้ย แล้วให้มันจะให้เลือก ว่าจะให้ register ออนไลน์หรือ ไม่หรือ register แบบ ยังไงวะ แบบมันไม่ออนไลน์อ่ะ ให้เราเลือก register ออนไลน์นะฮะ ให้เราเปิด keygen ขึ้นมา ก่อนที่เราจะเปิด keygen นะฮะ อย่าลืมนะฮะว่าเราต้องปิดตัวสแกนไวรัสก่อน ไม่งั้นมันจะสแกน keygen ทิ้ง แต่เรื่องปิดเน็ต ผมขอไม่ปิดดีกว่า เอ้ยไม่น่าจะปิดนะเอ้ยมันไม่น่าจะปิด มันเกี่ยวกับตัวสแกนไวรัสมากกว่า ก็เข้าเนี่ย ไอ้ keygen ให้เราคลิกเข้าไป นะก็จะเป็นเสียงอย่างนี้ขึ้นมา อะไรวะ ให้เรา กูขอปิดเสียงนี้ก่อน นี่ ขั้นแรกมันจะให้เราใส่ serial number ก่อน ให้เราก๊อปใส่ไปเลย พอเรากดโอเคอีกมันก็จะให้ใส่ข้อมูล แล้วก็นี่ เอ้ยไม่ใช่อย่าเพิ่งนี่ ก็ กดใส่ข้อมูลจนหมด แต่ต้องใส่ครบทุกช่องนะ ให้กดมั่วๆครบทุกช่องอ่ะ พอเราใส่ปุ๊บ เอ้ยผมลืมบอกไปว่าถ้าเราใส่มั่วยกเว้นชื่อเลยนะ ชื่อเราให้เป็นชื่อเราเนี่ยแหละ มันจะได้ดูง่ายๆหน่อย หรือแล้วแต่คนเถอะ ให้ ไงวะ เมื่อเราเข้าไปปุ๊บ มันก็จะผ่านไปถึงช่องยาวๆ มันจะเป็นช่องยาวประมาณเนี้ย เนี่ยประมาณเนี้ย ให้เราอ่ะก๊อปไอ้นี่ใส่ มันเรียกว่า activation code นี่แหละ อย่างที่มันบอกเนี่ยเลยเนี่ย อย่าง activation code ให้เราก๊อปใส่ไปเลย แค่นี้มันก็เสร็จแล้ว โอเคนะฮะ งั้นก็ไม่เอาอะไรมากครับ ผมขอ ปิด keygen ก่อน ตอนนี้เราก็ โอ้ย ขอ จบการสอนเพียงเท่านี้ อย่าลืมกด Subscribe และ ไลค์ด้วยนะฮะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ